สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าวอลเล่นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวต่างประเทศสักนิดนึงนะฮะ ก็มีข่าวของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ วันนี้นี่ทางสมาคมวอลเลย์บอลญี่ปุ่นหรือว่า เจ วี เอ นี่ก็ได้มีการเปิดเผยรายชื่อนักกีฬาของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ วอลเลย์บอลหญิงที่จะเก็บตัวฝึกซ้อมนะฮะ เตรียมแข่งขันในปี สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้นะครับผม ญี่ปุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นขาประจำนะฮะของการแข่งขันโอลิมปิกเกมในรอบสุดท้ายนะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยพวกเธอยังไม่ได้ตั๋วไปแข่งขันในรอบสุดท้ายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันของทีมชาติญี่ปุ่นในศึก วี เอ็น แอล นี่ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญพอสมควรเหมือนกันนะครับ ที่พวกเธอจะต้องพยายามเก็บชัยชนะในแต่ละเกมให้ได้นะครับ เพื่อลุ้นเข้าสู่รอบสุดท้ายของโอลิมปิกเกมนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยทางเว็บไซต์ของสมาคมญี่ปุ่นนะครับ ก็ได้มีการประกาศรายชื่อนักกีฬาออกมา ยี่สิบสี่ คนนะครับ ของทีมชาติญี่ปุ่นนะ เพื่อที่จะเตรียมตัวลงแข่งขันในศึก วี เอ็น แอล นะครับ ก็น่าจะเป็นรายการใหญ่รายการ เอ่อ หนึ่งแหละนะครับ ที่ต้องผ่านให้ได้ก่อน ก่อนที่จะลุ้นตั๋วไปโอลิมปิกเกมนะฮะ เพราะเชื่อว่ายังไงญี่ปุ่นเองก็คงคาดหวังพอสมควรเหมือนกันในการไปโอลิมปิกเกมครั้งนี้นะครับ อ่ะ ซึ่งปีนี้ญี่ปุ่นก็ยังให้ทางด้านของ อ่า มานาเบะ มาซาโยชินะครับผม เฮดโค้ชจอมเก๋าวัย หกสิบ ปีนะครับ รับหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้สอนต่ออีกหนึ่งปีนะครับ โดยตัวผู้เล่นที่ทางมานาเบะเรียกมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนนะฮะ ก็มีนักกีฬาที่อยู่ทั้งในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ที่ไปเล่นต่างประเทศด้วยนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียว อ่ะ ไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ มีอิวาสกิโคยุมิเป็นตัวเซตนะครับผมจากไซตามะอาเกโอเมดิกส์นะฮะ มีฮายาชิโคโตนะนะครับ หัวเสาจาก เจ ที มาเวลัส โคกะซรินะนะครับผมหัวเสาจาก เอ็น ดี ซี Red Rocket อิจิกาวะมายุ หัวเสาวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับ จากอิลบิซอนเต้ฟิเรนเซ่ทีมในลีกอิตาลีนะ ปีนี้อิชิกาวะก็ไปเล่นอยู่ที่อิตาลีด้วยกันนะฮะ แล้วก็มียาบากิชิอากาเนะนะครับผมตัวรับอิสระจากไซตามะอาเกโอเมดิกส์ เซกินานามินะครับผมมือเซตจากโทเรแอโร่วัตานาเบะอายะนะครับ บอลเร็วจอมเก๋าจากฮิตาชิอาเซโมริเบเร่ทีมเดียวกับทัดดาวนะฮะ มีโคจิมะมินามิตัวรับอิสระยอดเยี่ยมจากวีลีกนะครับจาก เอ็น ดี ซี Red Rocket ทานากะมิซุกินะครับหัวเสากัปตันทีมจาก เจ ที มาเวลัส มีโนเอะอาริสะนะครับหัวเสาคู่หูของบุมบิมชาชุอ่อนนะฮะจากวิตอรินาฮิเมจิทีมจากดิวิชั่นสองนะครับ มียามาดะนิจิกะนะครับบอลเร็วจาก เอ็น ดี ซี Red Rocket นะครับก็เป็นชุดแชมป์ อ่าวีลีกฤดูกาลนี้ด้วย ฟุคุโดมิ ซาโตมินะครับผมตัวรับอิสระจากเดนโซแอรีบี ทามากิมัตสึอินะครับมือเซตที่ไปเล่นที่บราซิลนะ ผมจำชื่อทีมไม่ได้อ่าคนนี้ก็เป็นผู้เล่นที่ได้แชมป์เอเชียเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ชนะไทยด้วย แล้วก็ปีที่แล้วก็เป็นมือเซตอีกคนหนึ่งนะที่มาเล่นใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็มีฟูยุมิฮาวิโอคุมุโอบะนะครับจากฮิตาชิอาเซโมริบาเร่นะครับหัวเสาลูกครึ่งนะแล้วก็ปีที่แล้วได้มาเล่นชิงแชมป์เอเชียที่โคราชด้วยนะฮะมีมิยาเบะไอรินะครับในตำแหน่งบอลเร็วนะจากทีมวิกตอรินาฮิเมจิทีมเดียวกับชัชชุออนนะฮะมีคุโรโกะไอก็ น่าจะกลับมาติดทีมชาติอีกรอบนึงนะนับตั้งแต่โอลิมปิกเกมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยสำหรับนูไอนะครับ ปีนี้ก็ย้ายไปเล่นให้กับไซตามะอาเกโอเมดิกส์นะครับผม มีนิชิมุระมินามินะครับตัวรับอิสระตัวรับอิสระจากฮิซามิสึสปริงนะครับคนนี้ก็ได้รางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมจากลีกญี่ปุ่นด้วย มีนะฮะกาวะซึคาสะนะครับจาก เอ็น อี ซี Red Rocket นะฮิรายามะชิออนนะครับบอลเร็วจากฮิซามิสึสปริงอารากิอายากะนะครับบอลเร็วจากฮิซามิสึสปริงนะฮะแล้วก็มีวาดะยูกิโกะนะฮะดาวตบจาก เจ ที Marvelous นะครับโอซานาอิมิวาโกะหัวเสาจากฮิตาชิอาซาโมริวาเร่นะครับทีมของทัดดาวนะแล้วก็มียามานากะฮิโรโยะนะฮะบอลเร็วจากไซตามะอาเกโอเมดิกส์นะครับคนนี้ น่ารักนะฮะ <laughs> แล้วก็มีซาโตะโยชิโนะนะครับผมหัวเสาจาก เอ็น อี ซี Red Rocket ด้วยนะฮะเอ่อเห็นได้ว่าตัวผู้เล่นของญี่ปุ่นก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรนะมีหน้าใหม่เข้ามากัน เยอะเลยทีเดียวนะก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับคือตอนนี้เนี่ยลีกญี่ปุ่นยังไม่จบนะคือลีกจบแล้วนะฮะจะพูดยังไงดีมันยังมีแมตช์บอลถ้วยของญี่ปุ่นให้เล่นกันต่อนะฮะนั่นก็คือ V Cup นะผมสอบถามมาแล้วว่าตอนนี้นักกีฬาที่เขามีชื่อเนี่ยในการ V Cup น่าจะไม่ได้เล่นนะครับผมน่าจะถูกเรียกเข้าไปเก็บตัวฝึกซ้อมกับทาง ทีมชาติและตอนนี้นะในการแข่งขันลีคัพเนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่ผู้เล่นดาวรุ่งนะฮะแล้วก็ผู้เล่นที่ไม่ได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติแต่ว่าก็ยังมีบางสโมสรที่ตัวผู้เล่นต่างชาติก็ยังอยู่นะอย่างนักกีฬาไทยเนี่ยน่าจะยังอยู่ทั้งหมดเลย มองในมุมหนึ่งก็ถือว่าน่าเสียดายกับการแข่งขัน V Cup นะถึงแม้ว่าความที่การแข่งขันมันไม่มีตัวนักกีฬาที่เป็นตัวหลักในทีมชาติอะเนาะแต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะคุยกันก่อนแล้วนะฮะว่าเออ V Cup เนี่ยคงจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ให้ให้โอกาสนักกีฬาดาวรุ่งได้ลงทำการแข่งขันกันนะครับผมรวมไปถึงตัวต่างชาติที่เหลืออยู่นะ V Cup เมื่อครั้งก่อนเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะที่เขาจัดการแข่งขันกันปีนั้นก็ถือว่าดูจากภาพรวมมันก็ไม่ค่อยสนุกมากนะปีนั้นอย่างทีมของทัดดาวเนี่ยที่ลงเล่น เจ ที มาเวลัสตอนนั้นก็คือได้แชมป์ลีกเสร็จปุ๊บ โอ้โหพอมาเล่นใน V Cup เนี่ยกลายเป็นแบบดาวรุ่งแบบไม่รู้จักสักคนเลยนะ <laughs> คือแบบใครก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่ายังมีทัดดาวเล่นอยู่อ่ะแต่ก็ปีนั้นทีมของทัดดาวนะฮะนั่นก็คือ เจ ที ก็ยังเข้าถึงรอบรองชนะเลิศอยู่นะก่อนที่จะจบการแข่งขันในอันดับที่สี่นะฮะก็ปีนั้นแชมป์ของ V Cup เป็นไซตามะอาเกโอเมดิกส์นะอ่ะส่วนนักกีฬาของญี่ปุ่นก็ตอนนี้อย่างที่บอกไปเรียกเข้าแคมป์ไปแล้วนะครับนอกจากนี้นะครับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับยังมีโปรแกรมในการเก็บตัวฝึกซ้อมหลายๆสนามหลายๆจังหวัดนะครับในประเทศญี่ปุ่นนะรวมไปถึงยังจะมีคิวที่จะออกเดินทางไปเก็บตัวที่ต่างประเทศด้วยเริ่มต้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับไปจนถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นค่อยจะเดินทางเข้าไปที่ตุรกีนะครับโดยที่จะเริ่มฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ที่ สิบสาม พฤษภาคมนะฮะแล้วก็จะลงทำการแข่งขันในศึก วี เอ็น แอล เกมนัดแรกในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนั่นเองนะครับทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยในการแข่งขัน วี เอ็น แอล นะในสัปดาห์แรกนะครับ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤษภาคมนะครับจะไปแข่งขันกันที่ประเทศตุรกีนะครับมีตุรกีเจ้าภาพอิตาลีโปแลนด์เยอรมนีฮอลแลนด์บัลแกเรียแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับสัปดาห์ที่สองนะครับยี่สิบแปด พฤษภาคมถึง สอง มิถุนายนนะครับก็จะบินกลับมาที่มาเก๊านะครับอยู่ในสายเดียวกับจีนนะครับอิตาลีบราซิลโดมินิกันฮอลแลนด์ไทยแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับส่วนในสัปดาห์สุดท้ายญี่ปุ่นจะได้เป็นเจ้าบ้านที่ฟุกุโอกะนะครับมีสหรัฐอเมริกาอิตาลีเซอร์เบียฮอลแลนด์ แคนาดานะฮะฝรั่งเศสและก็เกาหลีจะแข่งขันในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก มิถุนายนนะครับผมอ่ะซึ่ง สาม สัปดาห์แรกก็เป็นเกมที่สำคัญสำหรับทุกๆทีมเลยแหละนะครับเพราะว่าจะเป็นการเก็บเอาคะแนนสะสมอันดับโลกนะฮะที่ดีที่สุดนะฮะเพื่อที่จะคัดเอาทวีปเอเชียยังเหลืออีกหนึ่งโควต้านะนะฮะก็คงได้ลุ้นกันระหว่างจีนกับญี่ปุ่นรวมไปถึงไทยของเราด้วยนะครับก็รอลุ้นกันดูสำหรับในการแข่งขันวอลเลย์บอล วี เอ็น แอล ในปีนี้แล้วก็นี่คือรายชื่อของนักกีฬาทีมชาติญี่ปุ่นที่จะลงทำการแข่งขันกันนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องเราวอลเลย์ของเราด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ